สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นความรู้คู่ความสุข
ช่วงข่าวสารบ้านเรา
ครับผมเข้าสู่ช่วงข่าวสารบ้านเรานะครับติดตามข่าวสารกันในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็มีทางบ้านนะฮะทักทายเข้ามาด้วยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ ก็คือพี่นิวัฒน์ล้ำเหลือนะคะ แฟนรายการของเรานะคะ ที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ก็เช้านี้ทักทายกันมาด้วยนะคะ บอกว่าสวัสดีครับนะคะ วันนี้ตื่นมาดูไลฟ์สดทันตอนตี 5นะคะ ตอนนี้พี่นิวัฒน์ประมาณตี 5เนาะ
ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอากาศตอนเช้ากำลังเย็นดีมากครับว่าอย่างนั้นพี่นิวัฒน์บอกนะครับ
ค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ พี่นิวัฒน์
ครับผมก็ถือว่าเป็นคนแดนไกลนะฮะเป็นทางบ้านเรานี่แหละเนาะที่ไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็มาดูข่าวสารภายในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรากันนะคะ ก็มาดูที่เรื่องของ น้องกันยากันก่อนเลยนะคะ ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวนะคะ ก็ได้ออกประกาศนะคะ เรื่องของการขอขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนการอนุบาลลูกช้างป่าพลัดหลง หรือว่าน้องกันยานะคะ ตามที่ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวได้มีการให้การอนุบาลลูกช้างป่าพลัดหลงนะคะ หรือว่าน้องกันยาตั้งแต่วันที่ 13 กันยายน 2566 เป็นต้นมานะคะ จนถึงปัจจุบันเนาะ ก็มีคณะหน่วยงาน คณะบุคคลนะคะ ทั้งทางภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปนะคะ ต่างร่วมการบริจาควัสดุอุปกรณ์นมผง และเวชภัณฑ์นะคะ ในการอนุบาลลูกช้างป่าพลัดหลง เป็นจำนวนมากนะคะ ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวก็ ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกภาคส่วนเลยที่ได้ให้การสนับสนุนร่วมบริจาควัสดุอุปกรณ์ต่างๆ นมผงเวชภัณฑ์นะคะ ในการช่วยน้องกันยาในครั้งนี้นะคะ ด้วยดีตลอดมานะคะ ก็ขอบคุณเนาะทุกภาคส่วนจริงๆนะคะ มาร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะช่วยเหลือน้องกันยากันอย่างเต็มที่เลยนะคะ แม้แต่ภาคประชาชนเองเนาะดูข่าวสารนะคะ จากการอัปเดตของทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว หรือว่าทาง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ ก็มีความรู้สึกผูกพันเนาะแม้ว่าจะไม่ได้ไปเจอน้อง แบบว่าตัวเป็นๆนะคะ แต่ว่าเห็นน้องผ่านหน้าจอก็รู้สึกแบบว่ามีความรักความห่วงใยนะคะ ส่งมาให้น้อง แล้วก็บางคนก็ร่วมบริจาคสิ่งของต่างๆช่วยน้องด้วยค่ะ
ผมก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะที่อยู่ในพื้นที่บึงกาฬของเรานะครับและตอนนี้เขาไปเติบโตที่เชียงใหม่
อืม ใช่ค่ะ ใช
นะครับไปกับอ่ยู่แม่รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่กับแม่รับ
อืม ค่ะ
ทีนี้หลายคนก็สอบถามเข้ามานะว่าถ้าอยากจะช่วยน้องเนี่ยสามารถที่จะช่วยได้ยังไงบ้างนะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยเขามีการออกประกาศมานะครับเกี่ยวกับการช่วยเหลือน้องนะครับบางคนอยากจะโอนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในการช่วยเหลือน้องนะครับในครั้งนี้เนี่ยที่ไปเชียงใหม่นะครับที่ภัทรเอฟฟันคอนเซอร์เวชั่นเนี่ยเป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและสมาคมสหพันธ์ช้างไทยในการช่วยเหลือช้างป่าพลัดหลงน้องกันยานะครับซึ่งปัจจุบันก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปเยี่ยมตอนนี้งดก่อนนะฮะงดเข้าเยี่ยมทุกกรณีเพราะว่าเขาบอกว่าน้องกันยานะครับเป็นลูกช้างที่อยู่ระหว่างการกักโรคแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยอยากให้เวลากับน้องกันยาได้มีการปรับตัวเข้ากับสถานที่นะครับแล้วก็สถานที่เลี้ยงใหม่นะครับช้างแม่รับเพื่อให้สามารถปรับตัวแล้วก็ได้รับนมจนฟื้นฟูสุขภาพได้ตามที่ทุกคนคาดหวังและหากผู้ที่สนใจนะครับประสงค์อยากจะช่วยเหลือน้องอยากจะบริจาคช่วยเหลือน้องนะครับเป็นงบประมาณในการดูแลสุขภาพของน้องนะครับแล้วก็ช้างแม่รับให้มีน้ำนมเพียงพอสามารถบริจาคผ่านทางสมาคมสหพันธ์ช้างไทยนะครับโดยทางฟาร์มช้างไม่รับเงินบริจาคนะครับสามารถบริจาคได้เพียงสิ่งของนำมามอบให้ที่จุดรับของที่ฟาร์มช้างพัดเท่านั้นนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ 0635946366 นะครับ 0635946366 นะครับก็เป็นสัตวแพทย์หญิงทิตยานะครับจากสมาคมสหพันธ์ช้างไทยนะครับก็ สามารถที่จะโทรไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็คือตอนนี้คืองดเยี่ยมน้องก่อนนะครับใครที่สนใจจะดูการถ่ายทอดสดนะครับไปดูได้นะครับผ่านทางเพจของอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเขาจะมีการถ่ายทอดสดให้ดูนะครับนะอย่างพี่เกดก็ไปติดตามน้องเป็น FC นะครับช่วงนี้
ใช่ค่ะไปติดตามน้องอยู่ตลอดเลยนะแล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็ติดตามน้องอยู่เช่นกันนะคะแม้ว่าน้องจะไปอยู่เชียงใหม่แล้วแต่ความผูกพันเนาะอยู่ที่บึงกาฬของเรามาเกือบ2 เดือนเต็มเลยนะก็ผูกพันกันมากนะคะแล้วก็มีคนลุ้นกันใหญ่เลยว่าเมื่อไหร่น้องจะสามารถดูดนมจากแม่ช้างได้นะคะแล้วก็ประมาณช่วง กลางคืนนะคะของวันที่12เนาะก็ สามารถที่จะดูดนมจากแม่ช้างได้แล้วนะคะแม่รับแม่วันดีนั่นเองนะคะหลังจากแบบว่าได้สร้างความคุ้นเคยแล้วก็ปรับตัวกันประมาณ2วันน้องก็สามารถที่จะดูดนมนะคะจากแม่ช้างได้แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะก็ขอให้น้องแข็งแรงแข็งแรงขึ้นทุกๆวันโตวันโตคืนนะคะ
ครับผมสำหรับเส้นทางชีวิตของน้องหลังจากนี้ก็คือการไปอยู่เชียงใหม่เนี่ยคือการไปดูแลเบื้องต้นนะครับให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่ว่าจุดหลักๆนะครับที่เขาต้องการตอนนี้คือให้น้องแข็งแรงแล้วก็ส่งกลับคืนเข้าป่า
อืม
นะครับคือคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองนี่คือสิ่งที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอยากจะทำนะครับแต่ว่าเบื้องต้นน้องต้องแข็งแรงก่อนนะครับก็คือในท้ายที่สุดก็คือจะต้องให้เขาอยู่ในป่านะครับตามที่ที่เขาเคยอยู่นะครับ
ค่ะต่อมานะคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างนะคะก็คือที่บึงกาฬของเราก็มีการไล่ต้อนโขลงช้างนะคะกลับเข้าป่านะคะหลังจากลงมากินข้าวนาปีของชาวบ้านเสียหายนะคะเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะในช่วงเช้าประมาณ 6 โมงเช้านะคะก็อันนี้เป็นคลิปภาพเหตุการณ์นะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวค่ะได้ร่วมกับผู้นำชุมชนนะคะบ้านภูทรายทองหมู่ 14 ตำบลบ้านต้องอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะคะไล่ต้อนโขลงช้างป่าค่ะกลับเข้าไปนะคะในพื้นที่ป่าภูวัวหลังจากมีการลงมาหากินนะคะในตอนกลางคืนแล้วก็หากินข้าวนาปีที่ชาวบ้านปลูกไว้ด้วยซึ่งกำลังจะเก็บเกี่ยวแล้วด้วยนะคะโดยในคลิปนะคะก็พบว่ามีช้างป่าตัวใหญ่ค่ะหรือว่าเจ้าหน้าที่เรียกว่าเจ้างาคู่นะคะเดินออกหน้าโขลงตามด้วยช้างตัวเมียและลูกๆนะคะและช้างตัวผู้ตัวเมียไล่เลี่ยกัน และช้างตัวสุดท้ายนะคะที่พิการนะคะขาหน้าทั้งสองข้างเดินกระโผกกระเพกนะคะตามหลังก็โดยมีช้างตัวเมียนะคะนำหน้าคอยให้ความช่วยเหลือซึ่งการนับคร่าวๆนะคะก็นับได้ประมาณไม่ต่ำกว่า10ตัวค่ะแต่ชาวบ้านบอกว่าบางทีก็เหมือนนับได้17ตัวเป็นอย่างต่ำเลยนะคะแล้วก็หายเข้าไปนะคะในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว นายบุญโฮมศรีหาชัยนะคะผู้ใหญ่บ้านก็ให้ข้อมูลว่าจากการสำรวจเบื้องต้นนะคะพบว่ามีนาข้าวของชาวบ้านเสียหายหลายรายค่ะแต่ยังไม่มีชาวบ้านมาแจ้งในเรื่องของความเสียหายนะคะเบื้องต้นก็มี นาข้าวของนายเดชศักดาวงศาแก้วค่ะอายุ71ปีนะคะอยู่ที่ตำบลบ้านต้องอำเภอเซกานะคะก็มีช้างเดินผ่านลงไปในนาข้าวนะคะแล้วก็เหยียบย่ำกัดกินเมล็ดข้าวที่รอเก็บเกี่ยวเสียหายประมาณ2ไร่นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์ยางพาราภายในสวนยางพาราของชาวบ้านค่ะได้รับความเสียหายเช่นกันก็บอกว่าแปลกนะคะตั้งแต่อยู่มากว่า20ปีนะคะยังไม่เคยเห็นช้างลงมาหากินในหมู่บ้านนี้เลยนะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ตัวเองเห็นโขลงช้างป่าใหญ่ขนาดนี้นะคะ ไม่เคยเห็นช้างป่าโขลงใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นโขลงของลูกช้างป่าหรือว่าน้องกันยาที่พลัดหลงก็เป็นได้นะคะเพราะว่าอยู่ในระแวกเส้นทางเดียวกันนะคะกับน้องกันยาที่พลัดหลงด้วยส่วนชาวบ้านบางรายในหมู่บ้านนะคะที่ปลูกข้าวนาปีไว้และกำลังสุกงอมเนี่ยก็ต้องช่วยกันเร่งเกี่ยวข้าวนะคะหนีช้างเพราะว่าหวั่นว่าเย็นนี้นะคะช้างป่าจะพาโขลงกลับมากัดกินข้าวเสียหายได้อีกหรือเปล่านะคะเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของนายวิษณุกุมภานะคะหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวก็กล่าวว่าช่วงนี้เนี่ยข้าวนาปีกำลังตั้งท้องออกรวงนะคะสุกงอมรอการเก็บเกี่ยวข้าวใหม่ที่มีกลิ่นหอมก็อาจจะทำให้เกิดการกระตุ้นช้างป่าลงมาหากัดกินข้าวนะคะประกอบกับว่าเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งแล้วด้วยบนเขาก็อาจจะเหลือน้ำน้อยนะคะแหล่งอาหารก็เช่นกันก็น้อยลงเนาะอาจจะทำให้ช้างเนี่ยลงมาหา อาหารนะคะนอกเขตป่านั่นเอง โดยขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้สั่งการเจ้าหน้าที่ค่ะเฝ้าระวังตรวจตราอย่างถี่ถ้วนนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านค่ะระมัดระวังถ้าพบเห็นช้างป่าออกมาก็ให้รีบเลยนะคะรีบแจ้งสายด่วน1362หรือว่าจะโทรศัพท์ไปได้นะคะที่หมายเลข 0854646363 นะคะ 0854646363 นะคะหรือว่าเบอร์1362เนาะพร้อมกับมีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะเฝ้าระวังแล้วก็คอยผลักดันช้างป่าลงพื้นที่เฝ้าระวังไม่ให้ช้างป่าเนี่ยออกมาหากินพืชผลการเกษตรของชาวบ้านแล้วด้วยนะคะส่วนความเสียหายก็จะมีการออกสำรวจหาทางช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปด้วยค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องของช้างป่านะครับที่มีการลงมาหาอาหารกินนะครับซึ่งตอนนี้ข้าวกำลังได้ที่นะครับ
อืม
เขาก็บอกว่าไปกระตุ้นเขานะให้ลงมานะครับเพราะว่ากำลังได้ที่ได้กลิ่นอาหารพอดีนะครับประกอบกับเข้าสู่ฤดูหนาวอาหารต่างๆบนเขาก็มีน้อยนะครับก็เลยลงมาอยู่ข้างล่างนะครับอย่างนี้ถ้าใครเจอนะครับก็
ใช่ค่ะ อืม
ให้โทรหาเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับแจ้งทางเจ้าหน้าที่ให้คนที่เขามีความเชี่ยวชาญนะครับมาดูแลสถานการณ์ต่างๆนะครับอย่าเข้าไป ไล่ช้างเองนะครับอันตรายนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรต่างๆอันตรายกับเรานะครับก็โทรหาเจ้าหน้าที่ดีกว่านะครับ ต่อมานะครับพาคุณผู้ฟังไปต่อกันที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับมีเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้เองนะครับถือว่าเป็นช่วงของบุญกฐินนะครับวันสุดท้ายเนี่ยก็คือวันลอยกระทงนะครับ
อืม ค่ะ
ขึ้น15ค่ำเดือน12นะครับหรือว่าวันเพ็ญเดือน12ที่บึงโขงหลงเขาก็จะมีการจัดวันลอยกระทงนะครับแต่ทีนี้ความพิเศษก็คือว่าเขาจะมีการประกวดนางนพมาศนะครับใช้ชื่อว่านางนพมาศธิดาภูลังกาครั้งที่2ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่27พฤศจิกายนนี้นะครับที่สวนสาธารณะบึงโขงหลง โดยผู้สนใจนะครับสามารถสมัครได้จนถึงวันเสาร์ที่25พฤศจิกายนนี้คุณสมบัตินะครับ1ก็คือเป็นเพศหญิง2ความสูงครับ160เซนติเมตรขึ้นไป3สัญชาติไทยนะครับ4คืออายุระหว่าง16ถึง30ปี5นะครับรับสมัครแบบโอเพ่นไม่จำกัดภูมิลำเนาก็คืออยู่ที่ไหน
อืม
ก็สมัครได้นะครับแล้วก็ทุกตำแหน่งเนี่ยจะได้รับมงกุฎพร้อมสายสะพายนะครับเงินรางวัลก็การประกวดนะครับรางวัลที่1จำนวน 7,000 บาทรางวัลที่2 5,000 รางวัลที่3 3,000 รางวัลพยายามสวยนะครับ 2,000 บาทรางวัลขวัญใจภูลังกา 3,000 บาทแล้วก็รางวัลพิเศษอื่นอีกมากมายและที่สำคัญคือบอกว่าทุกรางวัลมีมงกุฎให้นะครับน่ารักมากๆเลย
อืมใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะไปสมัครได้นะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อสอบถามนะครับคุณจิมิโกะนะครับ 0826154528 นะครับ 0826154528 ครับ
ค่ะชอบชื่อรางวัลพยายามสวยมากเลยนะคะ
อืม
เชื่อว่าจะต้องแบบว่ามีความบันเทิงมีความสนุกสนานบนเวทีการประกวดอย่างแน่นอน
อ่า เป็นนางงามที่มีความมั่นใจ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้องไปดูการไปสมัครกันได้นะครับที่บึงโขงหลงนะครับ
อืม ค่ะ
ครับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานี